สวัสดีค่ะ อ้อ RE/MAX GreenWay ค่ะ วันนี้นะคะพามาชมบ้านเดี่ยวโครงการ โนเบิล ทารา งามวงศ์วานค่ะ โครงการนะคะมีความพิเศษมากๆเลยนะคะ ก็คือตั้งอยู่ริมถนนรัตนาธิเบศร์ค่ะ และที่สำคัญนะคะ หน้าหมู่บ้านเนี่ยก็ติดกับทางขึ้นสถานีรถไฟฟ้าบางกระสอค่ะ หากว่าเราเดินทางนะคะมาจากสะพานพระนั่งเกล้านะคะ มุ่งหน้าแครายค่ะ ก็จะผ่านหน้าเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์นะคะ มาไม่ไกลค่ะ ก็จะเจอหมู่บ้านเนี่ยอยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ ก็คือติดอยู่กับสถานีรถไฟฟ้าบางกระสออย่างที่อ้อบอกเลย และอีกประการหนึ่งค่ะ โครงการนี้ยังสามารถ เดินทางอีกเส้นทางหนึ่งก็คือไปทะลุนะคะ ถนนสนามบินน้ำค่ะ เราสามารถเดินทางได้ก็คือเข้าซอยนนทบุรีนะคะ 46 นะคะ หรือแถวนี้ก็เป็นที่รู้จักกันก็คือซอยไทยนนท์นะคะ ขับตรงมาเนี่ยก็จะมีป้ายโครงการก็ถือว่าสะดวกค่ะ เข้าออกได้ถึง 2 ทางค่ะ ส่วนบ้านที่อ้อจะพาชมในวันนี้นะคะ ต้องบอกว่ามีความพิเศษมากๆเลยนะคะ ก็คืออยู่ถนนเมนของโครงการก็คือบ้านหลังนี้เลยค่ะ น่าสนใจแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวตามอ้อไปดูข้างในกันต่อเลยดีกว่าค่ะ ตามมาเลยนะคะ ค่ะ และตอนนี้นะคะ อ้อก็เข้ามาอยู่ภายในบริเวณบ้านที่โนเบิล ทารา งามวงศ์วาน หลังที่จะพาชมในวันนี้แล้วนะคะ บ้านหลังนี้ก็คือมีเนื้อที่นะคะ 90.5 ตารางวาค่ะ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยนะคะ 274 ตารางเมตร เป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นค่ะ นอกจากพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านแล้วนะคะ ก็ยังมีส่วนต่อเติมนะคะ ที่ทำเพิ่มเติมนอกโครงสร้างนะคะ อีกประมาณสัก 16 ตารางเมตร ซึ่งก็เป็นส่วนที่แยกออกมานะคะ เดี๋ยวอ้อพาไปดูในแต่ละจุดกันนะคะ ตรงจุดที่อ้อยืนอยู่บริเวณนี้ค่ะ ก็คือเป็นพื้นที่บริเวณจอดรถนะคะ ก็มีการทำหลังคาคลุมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ส่วนนี้ค่ะ ก็คือทำเป็นทรายล้างนะคะ สามารถจอดรถหลักๆเลยเนี่ยได้ 2 คันบริเวณนี้นะคะ แต่หากว่ามีรถซิตี้คาร์เล็กๆนะคะ ก็ยังสามารถจะจอดบริเวณพื้นที่ตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็ฝั่งด้านนี้เองเนี่ยก็ยังเป็นพื้นที่จอดรถเอ็กซ์ต้านะคะ ที่ลงเข็มไว้เรียบร้อยแล้ว จริงๆก็อาจจะจอดได้รวมๆก็ประมาณ 3-4 คันได้เลยค่ะ นอกจากนี้ค่ะ เมื่อเข้ามาตรงพื้นที่บริเวณจอดรถตรงนี้แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่ทำเป็นตู้ค่ะ ตู้วางรองเท้า ซึ่งก็ทำเป็นตู้ เป็นชั้นเนี่ยวางรองเท้าได้หลายคู่มากเลยนะคะ ก็ทำเป็นชั้นทั้ง3ส่วนตรงนี้เลยนะคะ ก็ถือว่าได้ที่เก็บรองเท้าเยอะจริงๆค่ะ ส่วนต่อไปค่ะ เดี๋ยวอ้อพาไปดูรอบๆบ้าน เดี๋ยวตามมาดูค่ะ ค่ะถัดมานะคะจากส่วนที่จอดรถบริเวณด้านหน้านะคะแล้วก็เดินมาบริเวณนี้ฝั่งด้านหน้านะคะอันนี้ก็คือส่วนต่อเติมนะคะที่เป็นอาคารสามารถทำเป็นอาคาร2ชั้นได้แล้วก็มีการลงเข็ม21เมตรนะคะปัจจุบันเนี่ยก็คือทำเป็นห้องทำงานหรือหากว่าจะมีการทำห้องน้ำเพิ่มทำเป็นห้องฟิตเนสหรือว่าเป็นห้องอะไรที่เราอยากจะใช้ประโยชน์ได้เต็มที่ก็สามารถทำได้ค่ะ ซึ่งถัดจากส่วนนี้เดี๋ยวอ้อจะพาไปดูในห้องกันดีกว่าค่ะ บริเวณนี้ค่ะก่อนเข้าไปถึงห้องนะคะก็คือเดิมเนี่ยตรงนี้เป็นลานโล่งๆนะคะแต่เนื่องจากว่าเราอยากจะใช้พื้นที่ตรงนี้ให้เต็มที่นะคะปัจจุบันเนี่ยก็เลยมีการทำหลังคานะคะคลุมพื้นที่ตรงนี้ ตรงนี้ก็เลยจะเป็นพื้นที่ร่มๆนะคะแล้วก็ส่วนนี้อยู่ในโครงสร้างหากว่าต้องการที่จะขยายบ้านให้กว้างเพิ่มพื้นที่ใช้สอยเนี่ยก็ยังสามารถทำได้เช่นกันมีการปูกระเบื้องตรงนี้เรียบร้อยแล้วหากจะใช้ตามสภาพปัจจุบันเนี่ยเราก็สามารถวางโต๊ะเก้าอี้นะคะเป็น outing นอกบ้านได้ถัดจากส่วนตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นห้องที่ต่อเติม เดี๋ยวเอาพาไปดูข้างในเนาะ ห้องนี้มีการต่อเติมก็ไซส์ประมาณ 4x4 ประมาณ 16 ตารางเมตรนะคะก็ถือว่าเป็นห้องที่กว้างแล้วก็รอบด้านนะคะฝั่งนี้ก็คือทำเป็นกระจกนะคะสามารถจะ take view สวนฝั่ง ด้านหน้าบ้านได้นะคะแล้วก็ ตรงนี้ก็คือใช้เป็นเพดานสูงแล้วก็เป็นก่ออิฐฉาบปูนนะคะก็ทำไว้เรียบร้อยแล้วในส่วนของที่ว่าจะ apply เป็นห้องอย่างอื่นเนี่ย ก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ ถัดจากห้องนี้นะคะบริเวณนี้นะคะก็คือเป็นบริเวณด้านข้างบ้านนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่ได้ตกแต่งเป็นสวนอะไรแต่ว่าก็มีพื้นที่นะคะตรงนี้กว้างมากเลยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยตัวกำแพงที่ทำขึ้นมาค่ะก็ให้ความรู้สึก private นะคะอันนี้ก็เป็นบริเวณกำแพงด้านหลังบ้านก็ทำไว้สูงค่ะตัวนี้ก็ไม่ต้องทำเพิ่มนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นบริเวณด้านหลังนะคะปัจจุบันก็คือมีปูหินทางเดินไว้แต่หากว่าจะตกแต่งเป็นสวนด้านหลังก็ยังสามารถทำได้เพราะว่ามีพื้นที่ด้านหลังอะค่ะกว้างมากพอสมควรเลยนะคะค่ะและตรงนี้นะคะก็คือเป็นโซนบริเวณด้านหลังนะคะที่เชื่อมต่อจากครัวด้านหลังบ้านนะคะตรงนี้ก็เป็นลานซักล้างแล้วก็ประตูอันนี้เป็นประตูที่ออกมาจากห้องครัว ส่วนด้านหลังตรงนี้ก็ยังมีเคาน์เตอร์นะคะสำหรับล้างจานนะคะได้แล้วก็เป็นส่วนของ laundry zone ค่ะ บริเวณพื้นที่ตรงนี้ก็คือจะมีห้องแม่บ้านนะคะแล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ ซึ่งก็เป็นจุดที่ดูสอดคล้องกันดีค่ะระหว่างห้องครัวแล้วก็ห้องแม่บ้านค่ะ เดี๋ยวเราตามไปดูส่วนต่างๆภายในบ้านกันต่อเลยดีกว่าค่ะตามมาเลยค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะอ้อก็เข้ามาอยู่ภายในบ้านที่ โนเบิล ทารา งามวงศ์วานหลังที่จะพาชมในวันนี้แล้วนะคะ อย่างที่บอกค่ะว่าบ้านหลังนี้เนื้อที่นะคะ 90.4 ตารางวาค่ะ แล้วก็พื้นที่ใช้สอย 274 ตารางเมตร ประกอบไปด้วย 3 ห้องนอนนะคะ แล้วก็ 4 ห้องน้ำ มีห้องแม่บ้านแล้วก็ห้องน้ำในตัว บริเวณที่อ้อยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือห้องรับแขกบริเวณที่เข้ามาจากทางหน้าบ้านเข้ามาตรงนี้เป็นห้องรับแขกก็มีขนาดพอเหมาะเลยนะคะ ซึ่งตรงบริเวณนี้นะคะก็คือจะเป็นจุดที่เชื่อมต่อกับ Open Space ที่อ้อนำชมในช่วงแรก หากว่าต้องการพื้นที่ตรงนี้ที่มีขนาดใหญ่ขึ้น ก็สามารถที่จะขยายตรงนี้ออกไปข้างนอกได้ด้วยเช่นกันค่ะ อีกทั้งส่วนนี้เป็นจุดเชื่อมต่อกับตัว Open Space แล้ว ก็ยังเป็นจุดเชื่อมต่อกับห้องทำงานที่อยู่บริเวณด้านหน้า หากว่ามีแขกไปใครมา อยากจะไปรับแขกห้องนั้นก็ยังสามารถทำได้ แล้วก็ห้องนี้ก็คือใช้เป็นห้องนั่งเล่นของคนในครอบครัวก็ได้เช่นกัน อย่างบ้านหลังนี้ต้องบอกว่าดู โล่งนะคะ แล้วก็ดูเป็นระเบียบเรียบร้อย เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่านี่ค่ะ ตู้ขนาดใหญ่ที่ทาง บ้านเนี่ยเตรียมไว้ก็คือเป็นพื้นที่เก็บของขนาดใหญ่ แล้วก็ทำบานปิดตรงนี้นะคะ ก็เก็บของมากได้เยอะจริงๆค่ะ ฝั่งนี้นะคะเปิดได้แล้วก็ ด้านฝั่งนี้ ก็เปิดได้เช่นกัน โหเก็บของได้มากจริงๆค่ะ เนื่องจากว่าบ้านหลังนี้มีการทำเป็นกำแพงเหมือนเป็นกระจกอะค่ะ มันโปร่งแล้วก็โล่ง เลยทำให้มีแสงสว่างเข้ามาภายในตัวบ้านก็เพียงพอกับการใช้ชีวิตประจำวันด้วย ส่วนต่อไปค่ะที่เนี่ยก็คือจะมีการแยกส่วนโดยใช้ประตูบานนี้ก็คือเรื่องเครื่องปรับอากาศนะคะ แล้วก็เรื่องความเป็นส่วนตัวที่แยกเป็นห้องๆเป็นส่วนๆด้วยนะคะ เดี๋ยวอ้อจะพาไปดูในส่วนต่อไปกันเลยตามมาเลยค่ะ ส่วนถัดมาจากห้องรับแขกนะคะ บริเวณนี้ก็คือเป็นทางขึ้นชั้น2นะคะ แล้วก็ติดกับห้องเก็บของฝั่งนี้เนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นห้องน้ำรับแขกนะคะ หากแขกไปใครมานะคะ ก็สามารถที่จะใช้ห้องน้ำบริเวณนี้ได้ค่ะ ส่วนต่อไปนะคะก็คือเป็นห้องรับประทานอาหารที่อยู่บริเวณด้านหน้าฝั่งซ้ายมือ ซึ่งห้องนี้ก็มีขนาดกว้างพอสมควรค่ะ ปัจจุบันก็คือวางที่นั่งไว้ประมาณ 6 ที่นั่ง แต่จริงๆก็สามารถเพิ่มหัวกระท้ายก็จะวางสัก 8 ที่นั่งก็สบายๆนะคะ และที่สำคัญนะคะ ตรงนี้พอเรานั่งมุมนี้นะคะ แล้วก็สามารถที่แบบเทควิวไปจุดเชื่อมต่อนะคะ จากบริเวณส่วนของ Open Space แล้วก็ห้องทำงานนะคะ จุดนี้จะเป็นจุดที่ต่อเนื่องนะคะ จากกับห้องครัว ซึ่งเดินมาถัดฝั่งนี้ก็คือเป็นส่วนของห้องครัว ห้องครัวอันนี้ก็คืออยู่ในโครงสร้างของตัวบ้านแบบเดิมของโครงการ แต่ว่ามีการทำเคาน์เตอร์ครัวนะคะ แล้วก็ส่วนของตู้ ฝั่งนี้ก็มีอ่างล้างจาน2อ่าง และที่สำคัญค่ะ ก็ยังมีจุดที่ต่อเนื่องนะคะ ตรงฝั่งนี้ก็คือสามารถที่จะเปิดออกไปข้างนอกได้ค่ะ นี่ก็ออกมานะคะ ก็จะคือเป็นส่วนของพื้นที่ลานซักล้างนะคะ บริเวณด้านหลังบ้านที่อ้อพาชมก่อนหน้านี้นะคะ ค่ะ และตอนนี้นะคะ อ้อก็ขึ้นมาอยู่บริเวณชั้น 2 นะคะ ที่หมู่บ้าน โนเบิล ทารา งามวงศ์วานหลังที่จะพาชมในวันนี้นะคะ ซึ่งบริเวณชั้น 2 ค่ะ ก็จะประกอบไปด้วยนะคะ 3 ห้องนอนนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวทุกห้อง และพื้นที่ตรงที่อ้อยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือบริเวณโถงเมื่อขึ้นบันไดมาแล้วค่ะ จะเป็นโถงกว้างๆนะคะ เดี๋ยวยังไงอ้อพาไปดูในส่วนแรกของโถงเนี่ยฝั่งด้านนี้ก็คือจะเป็นกระจกนะคะ จะมีแสงสว่างลอดเข้ามาในตอนกลางวันนะคะ แล้วก็ห้องนอนแต่ละห้องเดี๋ยวอ้อจะพาไปดูในแต่ละส่วนกันตามมาเลยนะคะ แล้วตรงนี้ก็คือเป็นห้องนอนแรกนะคะ ที่อยู่บริเวณด้านหน้าของบ้านหลังนี้ ซึ่งห้องนี้ก็มีขนาดพอเหมาะนะคะ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยก็คือวางเตียงขนาด 3.5 ฟุต แต่จริงๆห้องนี้ก็ถือว่าเป็นห้องเล็กสุดแต่สามารถวางเตียงได้ 5 ฟุตหรือ 6 ฟุตก็ได้นะคะ ส่วน ห้องนี้นอกจากจะมีพื้นที่ตรงบริเวณนี้กว้างแล้วนะคะ ก็ยังมีในส่วนของที่เป็น walk-in closet นะคะ ที่มีประตูอะค่ะ เปิดปิดตรงนี้เพื่อกั้นเรื่องเครื่องปรับอากาศนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็คือมีทำพื้นที่วางตู้เสื้อผ้า แล้วก็มีหน้าต่างให้ช่องแสงตรงบริเวณนี้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีตัว partition กั้นด้วยค่ะ และที่นี่ก็มีห้องน้ำในตัวนะคะ ที่ปัจจุบันก็คือมีการปูกระเบื้อง แล้วก็มีส่วนของทำห้องตู้อาบน้ำไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีสุขภัณฑ์อ่างล้างมือไว้พร้อมใช้เลยค่ะ ห้องนี้เนื่องจากเป็นห้องบริเวณด้านหน้าค่ะ ก็ยังสามารถที่จะเทควิวนะคะ ฝั่งสวนบริเวณด้านหน้าได้ด้วยนะคะ ก็ทำให้ห้องนี้ดูโปร่งนะคะ แล้วก็ไม่อึดอัดด้วยค่ะ เดี๋ยวไปดูห้องนอนถัดไปกันเลยดีกว่าค่ะ ส่วนถัดมาห้องนอนที่2 ห้องนี้ก็คือจะอยู่ห้องบริเวณด้านหน้านะคะ ฝั่งด้านซ้ายมือทั้งฝั่งเลย จริงๆห้องนี้ถ้าเกิดเป็นโครงการอื่นก็อาจจะเป็น Master Bedroom นะคะ แต่ว่าห้องนี้เป็นแค่ห้องนอนที่2นะคะ ก็ได้พื้นที่นะคะ ถือว่ากว้างมากเลยทั้งฝั่งเลยนะคะ และที่สำคัญค่ะ ปัจจุบันเนี่ยก็คือวางเตียงขนาดใหญ่ได้นะคะ ก็คือ 6 ฟุตได้เลยนะคะ หรือจะวางเตียง2เตียงพื้นที่ตรงนี้ก็ยังมีพื้นที่ที่มากพอนะคะ พื้นบริเวณชั้น2อะค่ะก็คือจะเป็นพื้นไม้ปาเก้นะคะ แล้วก็ฝั่งเนี้ยก็คือจะใช้บานกระจกขนาดใหญ่นะคะทำให้มีรู้สึกว่าโปร่งนะคะ เพราะว่าฝั่งตรงกันข้ามบ้านก็มีระยะสเปซเนี่ยมากพอตรงเนี้ยก็เลยให้ความรู้สึกว่าโปร่งโล่งสบายดีเป็นห้องบริเวณด้านหน้านะคะ แล้วก็ยังมีระเบียงมีชานตรงเนี้ยแล้วก็มีหลังคาคลุมทำให้ เรื่องฝนตกเข้ามาก็ไม่สาดเข้ามาในห้องนะคะ แล้วก็แสงเนี่ยก็เข้ามาได้ในตัวห้องนะคะ ไม่ร้อนด้วย แล้วยังมีในส่วนของที่เป็น walk-in closet นะคะ พื้นที่นอกจากจะวางเตียงได้แล้วเนี่ย ตรงนี้ก็ยังมีพื้นที่กว้างมากพอสมควรเลยนะคะ ซึ่งทุกห้องที่บ้านหลังนี้ค่ะ ก็คือจะมีส่วนของห้อง walk-in closet ที่กั้น partition ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ก็คือจะมีพื้นที่ที่วางตู้เสื้อผ้า แล้วก็เป็นส่วนของโต๊ะเครื่องแป้งได้ด้วยค่ะ ก็ถือว่าเป็นห้องที่กว้างนะคะ สามารถวางฟังก์ชันได้ครบค่ะ แล้วส่วนถัดมาอันนี้ก็คือเป็นห้องน้ำนะคะ ที่ทำตู้อาบน้ำแยกส่วนเปียกส่วนแห้งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็ทำไว้ดีเลยค่ะ แล้วก็ปูกระเบื้องเป็นสีโทนคุมเป็นโซนเดียวกัน ถ้าสังเกตนะคะที่เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเราจะใช้เป็นบานประตูค่ะ ขนาด oversize นะคะ แล้วก็เป็นไม้อย่างดีเลย ก็เลยทำให้ความรู้สึกแต่ละห้องอะค่ะ โปร่งแล้วก็โล่งกว่าบ้านทั่วไปค่ะ เดี๋ยวอ้อจะพาไปดูห้องที่เป็นไฮไลท์นะคะ ของบ้านหลังนี้นั่นก็คือห้อง Master Bedroom ตามมาเลยค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือห้องที่เป็นไฮไลท์นะคะของที่บ้าน โนเบิล ทารา งามวงศ์วานหลังที่จะพาชมวันนี้นะคะ นั่นก็คือห้อง Master Bedroom ค่ะ ก็คือเป็นห้องนะคะที่อยู่บริเวณฝั่งด้านขวานะคะของบ้านหลังนี้นะคะ พื้นที่ห้องนี้จะกว้างมากที่สุดนะคะ แล้วก็จะมีความพิเศษที่แตกต่างก็คือพื้นที่บริเวณส่วนของที่วางห้องนอนนะคะ สามารถวางได้ในส่วนของเตียงนอน แล้วก็ฝั่งด้านนี้จะเป็น living area นะคะ ตรงนี้ถือว่ามีสเปซกว้างมากๆเลย ปัจจุบันก็ มีการวางที่นั่งไว้นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็วางทีวีสเปซตรงนี้เยอะมากพอค่ะ แล้วก็เตียงเนี่ยปัจจุบันก็วางเตียง 6 ฟุตไว้นะคะ พื้นที่เนี่ย ที่แตกต่างจากห้องอื่นนะคะ ตรงบริเวณนี้ค่ะ เป็นบานกระจกนะคะที่แยกส่วนฝั่งนี้แต่เดิมอะค่ะ ก็คือเป็นระเบียงนะคะของห้องนอนใหญ่ แต่ เพื่อให้การใช้ประโยชน์ได้สูงสุดนะคะก็เลยมีการกั้นกระจกฝั่งนี้นะคะ เพื่อใช้พื้นที่บริเวณส่วนนี้เป็นส่วนของที่นั่งเล่นก็ได้ แต่ว่าก็ยังคงติดนะคะ ตัวมุ้งลวดแล้วก็กระจก ซึ่งจะเห็นได้ว่ากระจกเนี่ยเป็นบานแบบใหญ่เต็มผนังฝั่งด้านนี้เลยนะคะ อันนี้ก็คือโครงสร้างเดิมของโครงการ เพราะฉะนั้นตัวระเบียงอันนี้ก็คืออยู่ในโครงสร้าง แล้วฝั่งด้านนี้ก็ยังสามารถที่จะ take view นะคะส่วนข้างบ้านนะคะ เหมือนเป็นสวนตัวเองได้เลยตรงนี้ก็เลยให้ความรู้สึกว่าโปร่งแล้วก็สบายๆค่ะสำหรับห้องนอนใหญ่ ส่วนต่อไปค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นส่วนของ walk-in closet นะคะที่มีการทำ partition นะคะกั้นส่วนไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็สามารถที่จะวางโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ แล้วก็วางตู้เสื้อผ้าใหญ่ ๆ ได้ขนาด 2 ตู้เลยค่ะ ฝั่งด้านนี้นะคะ ทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาค่ะ ซึ่งก็จะเป็นจุดที่มีความต่อเนื่องนะคะ ส่วนของ walk-in closet ห้องแต่งตัวเรียบร้อยห้องนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ซึ่งห้องน้ำที่เนี่ย ก็จะมีความพิเศษตรงที่มีอ่างอาบน้ำขนาดใหญ่เลยนะคะ สำหรับนวดตัวแล้วฝั่งนี้ก็ยังมีกระจกนะคะ แล้วส่วนต่อมาค่ะ อันนี้ก็ยังมีส่วนของที่เป็นตู้อาบน้ำที่ทำเป็นกระจกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ปูกระเบื้องพร้อมใช้ค่ะ สุขภัณฑ์ทุกอย่างก็คือครบเลยนะคะ และนี่ก็คือภาพรวมนะคะของชั้น 2 นะคะของบ้านที่โนเบิล ทารา งามวงศ์วานหลังที่พาชมวันนี้ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะหลังจากชมบ้านที่โนเบิล ทารา งามวงศ์วาน สวยถูกใจไหมคะ หากท่านใดนะคะอยากจะนัดเข้าชมบ้านหลังนี้นะคะ ก็สามารถติดต่ออ้อได้ที่เบอร์ 081-295-5159 ค่ะ หรือหากท่านใดนะคะ สนใจอยากจะฝากขายบ้านฝั่งธน ราชพฤกษ์กัลปพฤกษ์พระราม 2 ก็สามารถติดต่ออ้อได้ที่เบอร์นี้เช่นกันค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ